สวัสดีครับ ผมเบิ้ลนะครับ จากร้านเบิ้ลมอไซค์ สองศูนย์หนึ่งห้า วันนี้ขอนำเสนอนะครับ Royal Enfield นะครับ Continental จี ที ห้าร้อย ซี ซี นะครับ เชิญชมโดยรอบคันกันได้เลย คันนี้รถจดทะเบียนปี สองพันสิบหก รุ่นปีผลิต สองพันสิบหก ตรงรุ่นนะครับ สีดำนะครับ สภาพพร้อมใช้นะครับ รถบ้านเจ้าของเดียวนะครับ เจ้าของรักษาอย่างดีนะครับ กุญแจสองดอกนะครับ สมุดรับประกันเล่มทะเบียนครบหมดทุกอย่างเลยนะครับ นำเสนอในราคาเร้าใจกันไปเลยนะครับ คันนี้นำเสนอเพียง แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทได้ทั้งสดและผ่อนนะครับ คันนี้วันรับรถจ่ายศูนย์บาทหรือฟรีดาวน์เท่านั้นนะครับ ทำสัญญาผ่านรับรถได้เลยนะครับ จ่ายเพียงศูนย์บาทเท่านั้นนะครับ เอกสารก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ใช้แค่สลิปเงินเดือนหรือใบรับรองเงินเดือนล่าสุดกับบัตรประชาชนตัวจริงเท่านั้นนะครับ สามารถทำสัญญาคนเดียวได้เลยไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ อาชีพอิสระก็สามารถทำสัญญาได้นะครับ มีบริการส่งทั่วประเทศนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามผมได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หก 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 เจ็ด หก หนึ่ง ผมเบิ้ลนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ผมจะพยายามคัดสรรรถสวยๆราคาดีๆมาให้เพื่อนๆในคันต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากครับ คราวนี้เราลองมาชมเลขไมล์กันนะครับ คันนี้เลขไมล์ หนึ่งหมื่นเก้าพัน โลแท้ๆนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ ร้านอยู่ริมถนนนะครับ ขออภัยเสียงรถวิ่งอาจจะดังไปหน่อยนะครับ ทางร้านเช็คให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ระบบไฟสมบูรณ์ทุกจุดนะครับ เครื่องยนต์สมบูรณ์สภาพพร้อมใช้งานนะครับ เครื่องดีสีเดิมนะครับ เสียงเครื่องแน่นๆนะครับครับ ใครสนใจเจ้า Continental จี ที ห้าร้อย ซี ซี คันนี้ก็สามารถมาชมรถตัวจริงที่ร้านได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ